เก้าอี้โยกเก้าอี้พักผ่อน คุณสมบัติ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเคลื่อนย้ายสะดวก โครงสร้างแข็งแรงวัสดุเหล็กแบบเหลี่ยมเคลือบกันสนิม ผ้าอย่างดีทนทานไม่ขาดง่ายปลอดภัย ล็อกได้โยกได้ปรับนั่งได้มีช่องใส่น้ำเหมาะสมกับผู้สูงวัย สินค้าใช้งานได้สองแบบปรับโยกหรือ ปรับนั่ง มีที่วางแขนออกแบบมาเพื่อสรีระร่างกาย การพักผ่อนที่สบาย เก้าอี้โยกมีการออกแบบให้สะดวกในการนั่งหรือนอน ทำให้คุณสามารถพักผ่อนได้ตามความต้องการ ความทนทาน มีความทนทานที่สามารถทนต่อการใช้งานในระยะยาว ทำให้คุ้มค่าในการเลือกซื้อ คุณภาพที่คุ้มค่า เก้าอี้โยกมีคุณภาพที่ดีและเป็นทางเลือกที่เหมาะสำหรับการใช้งานในบ้านค่ะ การใช้เก้าอี้โยกเป็นวิธีที่ดีในการพักผ่อนและคุ้มค่าในการใช้งานค่ะ กดสั่งได้ที่ลิงก์ที่แนบมาเลยนะตัวเองต้องรีบหน่อยนะตัวเองราคาดีขนาดนี้ของชอบหมดก่อน